อ่าตอนนี้คุณบิ๊กกำลังจะไปแจกของนะครับ คุณบิ๊กจะแจกของอะไรครับ
จาก หินจากดิน
อะไรนะผมได้ยินเป็นเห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 ็นอย่างเงี้ยครับ
จากขีด จากหินนะจากหินเออ จะเวลาไปที่เกิดนี่ต้องกดยังไงครับ
Home ไงครับ อ๋อ S P A W N ก็คุณก็เคยกดแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ อ๋อลืมเอ็นไปหนึ่งตัว
ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าใกล้ บ้านที่ผม mark ไว้ขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ฮัลโหล
โหลเทียบมาแล้ว
อะไรนะครับ คุณเจี๊ยบ คุณเจี๊ยบคือใครครับ เออ คุณบิ๊กเงียบ คุณบิ๊ก
ครับแต่เดี๋ยวกำลังจะขึ้นแท่นนะไปขึ้นแท่นไปแจกของ
แจกอะไรครับคุณบิ๊ก
แจกดินแจกหินแจกทราย
แจกทำไมครับ จะมีคนซื้อเหรอครับ เอ้ย จะมีคนมารับเหรอครับ
ไม่รู้ครับผมแจกครับ
คือแจกก็แจกของดีๆหน่อยก็ไม่เป็นเลยเนื้อแจกของหาอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ไปแกล้งไปกับ
คือมึง มึง มึงลองนึกสภาพคนรับดิ ถ้าเขารับของดินมา เขาจะทำยังไง เอาไปทิ้ง คือแบบอะไรวะ
อาจจะมีคนมารุมเราก็ได้นะ
แล้วสมมุติว่าถ้าเขามองคุณเป็นผมเนี่ย จะทำยังไง ใครมันจะมารอ
เอ้ยหน้าตาเราเราแต่งตัวเราแต่งตัวต่างกันนะ
ใครมันจะรอ ใครมันจะมารอของจากผมเหรอครับงั้นนะ
เอ้ยมีมีคนมาเว้ยมีคนมาแล้วครับตอนนี้เรา
ผมว่าผมทำดีกับพวกเขามากแล้วนะ แต่พวกเขาแม่งก็ยังมาเกรียนผมอีกนะ ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไม มันมีอยู่พวกพวกนึงที่ชอบแบบ เกรียนบ้านนะครับนะ พวกเนี้ยผมเกลียดที่สุดเลย คุณบิ๊กเกลียดเกลียดไหมครับ
เกลียดครับ
เกลียดมากเลยเนาะ คือแบบ อะไรอ่ะ มาเกรียนบ้านทำไม เอ่อผมไม่เคยทำอะไรให้คุณ
อืม
เป็นอย่างนี้ไหมครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ เคสตอนนี้
คุณบิ๊ก คุณบิ๊กเอ่อ
แจกดินกัน
คุณบิ๊กมีถั่วไหมครับ
ทัวร์ครับเออไม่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 มีฮะ
อ๋อเหรอครับ เอาแล้ว
ครับ
แล้วไม่มีถั่วเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่มีครับ มีครับ
อ๋อ ไม่มี เออ ไม่มี แล้วมีถั่วไหมครับ
ตกลงคุณจะเล่นมุกอะไรของคุณครับ
<laughs> นี่คุณไม่เคยดูจริงๆเหรอตลกหกฉากอ่ะ
เออไม่ไม่เคยครับ
<laughs> เขารู้กันทั่วประเทศแล้วนะคุณไอไอมุกมีถั่วไหมเนี่ย
เออช่วยเล่นให้ผมดูนะครับยกยกยกตัวอย่างอะ
คุณคุณนี่โบราณมากเลยนะครับเนี่ยแบบโอ้โห ยังไงอะแบบ <laughs> คุณไม่รู้จริงๆเหรอผมผมผมถามจริงอะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้จริงไม่รู้จริงๆอันนี้จริงอันนี้จริงๆอ่ะอันนี้จริง
คือไม่อยาก ท่านผู้ชมครับ เอ่อคุณบิ๊กเรา ไม่รู้ครับไม่รู้ ไม่รู้จริงๆนะฮะคุณบิ๊กเราไม่รู้เลยครับ ว่า มุกมีถั่วไหมเนี่ย ผมงงเลยครับคุณบิ๊กบอกว่าคุณบิ๊กไม่รู้นี่ ผมยืนขึ้นเลยนะครับคุณบิ๊ก
ๆ <laughs> คุณยืนทำอะไรครับ
กางเกงในแม่งเข้าง่ามตูดครับ
ติ๊กโป้
<laughs>
มีมีเอฟเฟกต์มีอะไรพอนะ
เล่นมุกได้แบบกวน คือเล่นมุกได้แบบมึงเล่นมุกอะไรอะไรประมาณนี้ครับ เออ
ครับ
เออ เออท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ผมขอพักคลิปแล้วกันนะครับไม่งั้นขี้เกียจไปตัดใหม่ครับเพราะว่า ผมสร้างเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่งานน้อยๆครับมันงานใหญ่มาก นะ
เป็นโปรเจกต์ใหญ่ฮะ
ก็ขอ ใช่ครับ ก็ขอ เอ่อสคริปต์ไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จแล้วกันนะครับ Go สวัสดีท่านผู้ชมทุยสวัสดีไปแล้วนะครับ โอเค นะ คุณบิ๊กครับ
ครับ
โอ้คุณบิ๊กเน็ตจะช้านิดๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าคุยกันแบบว่า ไม่เอ่อ ยังไงอะ
อ่า
คุยกันแบบ มัน มันติดติดขัดขัดๆนะนะเออ
ใช่
คุณบิ๊กอยู่ไหนครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้ยังอยู่ยังอยู่ที่บ้านเดิมอยู่นะฮะ
เอ่อผมก็มาบ้านใหม่แล้วก็สร้างสวนฟักทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่ที่บ้าน
ผ่านไปเกือบชั่วโมงครึ่งนะครับกว่าจะเสร็จโอ้โห เลือดตาแทบกระเด็นเลยนะฮะ เออคุณบิ๊กครับผมมีอะไรอยากให้คุณบิ๊กทำนิดนึงครับผม
ทำอะไรครับ
เออช่วยหาดินมาเพิ่มสัก ร้อยยี่สิบแปดอันครับ
ดินร้อยยี่สิบแปดอันนะฮะ
นะครับ
เป็นงานที่เบาเกินนะโอเคเดี๋ยวผมทำให้นะฮะ
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
เออเออไม่เป็นไรครับกองไว้ตรงนั้นครับ
โอเคครับไอสัตว์
อืม โอเค
<laughs> ไม่โอเคครับ
อ่า
ไม่โอเคครับ
เอาแล้วแต่ท่านนะครับ
แล้ว ดินจะได้เมื่อไหร่ครับ
ต้องก็ไม่รู้นะฮะก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะจะได้เมื่อไหร่นะ
กูก็หล่นจัง แล้วมีถั่วไหมครับ
เออมุกนี้อีกแล้วนะฮะ เออคุณฟองช่วยยกตัวอย่างอะยกยกตัวอย่างเออคุณนนท์ยกยกตัวอย่างมุกเนี้ยเนี่ยมัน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 เป็นยังไงฮะ
เอ่อไปดูเองใน YouTube นะครับกูกูเขียดเล่านะครับมันมันไม่มีอะไรดีนะครับเออนะฮะโอ้
นี่ครับ
เออคุณบิ๊กครับ
ครับ
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมฟักทองถึงไม่ขึ้นครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าบล็อกที่ผมเอาไปกั้นระหว่างฟักทองเนี่ยมันเป็นบล็อกหินและฟักทองอ่ะลูกมันแม่งต้องขึ้นบนดินเว้ย
อืม
เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ดินอย่างด่วนเลยครับมาให้ไวครับ
เรื่องมากนะ
ดินถึงไหนแล้วครับ กี่อันแล้ว
ตอนนี้ก็ ประมาณ เก้าสิบกว่าอันละ
โอเค ดีมากครับดีมาก
ใกล้แล้วครับ
เป็นเด็กดีนะครับเป็นเด็กดีครับ
ใกล้แล้ว ครับ ถ้าถ้าถ้ากูไม่ทำนี่ก็เป็นเด็กเลวนะ
อ่าเป็นเด็กดีครับเป็นเด็กดี ดีแล้วครับดีแล้วดีแล้วดีดีดีครับดีดีดีนะครับ นี่นะฮะ ตกจังเลยนะกูเนี่ยฮะ เออ ว่าแต่คุณบิ๊กนี่มีถั่วไหม
บอกกี่ครั้งไม่มีอ่ะไม่ได้ใครทัวร์ครับ
เออเราขายอะไรครับ หืม
อยากรู้จริงไหมฮะ อยากจะรู้จริงไหมฮะ
<laughs> เราขายอะไรครับขาย ขายอะไรครับ
เป็นธุรกิจส่วนตัวครับ
เออ
เป็นเป็นอาสอาหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่
โอเคแปลว่า แปลว่าแบบ บอกไม่ได้ครับมันเป็นความลับทางราชการนะครับ
ไม่ใช่ครับ เป็นธุรกิจนะธุรกิจระดับ ประเทศ
ระดับโปร professional เลยนะครับ professional นะ
ครับ ก็เป็นธุรกิจที่อ่า
อ่าสวัสดีครับคุณบิ๊ก
มาแล้วฮะดี เอาไป ครบไหม
ครบเป๊ะๆครับผม
ครบครบไหมครับ
เยี่ยมครับ
ครบครบแล้วอย่าเลิกครบแล้วอย่าเลิกนะฮะ
เอ้ย
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่ตุ๊ดนะไม่ใช่ตุ๊ดนะ มีอะไรจะตอบแทนมีอะไรจะตอบแทนนะฮะ
เออ อ
เอาเป็นสักเกาะเพชรเกาะเพชรดีไหมเกาะเพชรดีไหมเนาะ
ืม อืม อ่า อื
เอออะไรอะ
ม
มันมันนึกยากจังอะ
โอ้ เออโอเคครับเอานี่ไปครับ เวลาคุณจะแจกนะคุณถืออันนี้ แล้วคนก็จะมารวมล้อมคุณและคุณก็แจกดินแจกทรายของคุณต่อนะครับผม
อ๋อ
ไหนล่ะครับคุณอยู่ไหน มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่อยู่มาแล้ว
อ่าครับ
มาแล้วครับ โอเคไปแล้วครับ
บ๊ายบาย ยีฮิวยูฮู
โอเคครับ
อืม คุณบิ๊กครับ
ครับ
ตอนนี้คุณบิ๊กทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้นะก็ อ่า กำลังอยู่ที่สสปานนะฮะ
อะไรนะครับ
ปานตรงที่เกิดนะ
อ๋อทำอะไรอยู่ครับ
กำลังไปเอาไปเอาของฟรีครับ เออเมื่อกี้เจอเพชรอันหนึ่งอะไม่รู้มันมีใครมันเอามาทิ้งไว้อะ
โอ้โหเป็นอะไรที่ดีมาก
เก็บ ตอนนี้มีสองอัน ไม่รู้อะใครมันโยนให้ใครเปล่าไม่รู้ไป
เออท่านผู้ชมครับ
มา
ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าทำไมเพชรผมถึงเยอะจัง บอกได้เลยว่าแอดมินแจกนะครับ ส่วนแร่เหล็กนี่ผมไปหาเองครับ ทองหาเองครับผมนะ แล้วก็บล็อกมรกต บล็อกมรกตทำเองครับ ที่จริงแอดมินแจกเป็นมรกตนะครับ นะ ก็ผมไม่ได้หาเองทั้งหมดหรอกครับ หาเองหมดก็เลือดตาแทบกระเด็นเลยครับนะ
ครับ
นี่ครับ ทำประตูเหล็ก เออ ไม่เอา ไม่ทำ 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 คุณบิ๊กครับ
ครับ
คุณบิ๊กช่วยแท็บมาหาผมหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ
เร็วๆนะครับ โอเค ทีนี้คุณบิ๊กก็อยู่เฉยๆครับ
อามาแล้ว เออมีมีอะไรให้รับใช้ไหมครับ
ไหนครับคุณบิ๊ก ผมยังไม่เห็นคุณเลย คุณอยู่ไหนเนี่ย
เออเห็นยังครับ
คุณอยู่ไหน ฮะ ฮัลโหล
เอออยู่ อยู่ใกล้ๆคุณไม่ไม่เห็น เหรอ เห็นแล้วครับ
ไม่เห็นอยู่ไหน
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นมีเลย
เห็นยังครับ
เฮ้ย ยังไม่เห็น เอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอเค
โอเค
เออ คุณอยู่นี่นะ
เออ
อย่าไปทำอะไรกับมันนะ
อะไรนะครับ
คุณ คุณอยู่ที่บ้านเนี่ย เดี๋ยวผมมา
ใจ โอเคฮะ
อุ้ย ทำไมเข้ามาอยู่ชั้นล่างวะ โอเค ขึ้นชั้นบนละ อืม เปิดสิ เหมือนเน็ตผมก็จะช้าไปอีกคนแล้วครับนะเนี่ย ใช่ไหมครับคุณบิ๊ก โอ้โห โคตรช้าเลยวะ คุณบิ๊กไม่ได้ยินเลยครับ ฮัลโหล
อ๋อ ครับตัวครับ
เออเมื่อกี้คุณบิ๊กเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
นะครับ อ่าไม่ไม่ไม่เป็นไรครับคุณ
เมื่อกี้คุณบิ๊กได้ หลุดหลุดหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่ครับยังยังยังอยู่ฮะ
ยังอยู่ใช่ไหมครับ
ยังไม่ตายนะยังอยู่
ยังไม่ตายนะ
ครับ
ครับครับ
ยังไม่ตายครับ
โอเค ตอนนี้ เดี๋ยวคุณบิ๊กพิมพ์บรรทัดแรกนะครับ
ครับ
บิ๊กโกรด
โอเคครับ
โอเค คุณบิ๊กเห็นผมไหมยัง
อ๋อยังยังยังไม่ยังยังยังไม่ไปครับยังอยู่ที่เดิมนะฮะ
เห็นผมหรือยังครับ
โอเคแล้วครับเห็นแล้วครับ
โอเค ทำไมผมถึงเห็นคุณช้าเหลือเกิน และทำไมคุณเห็นผมเร็วเหลือเกินนะครับ
อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
นะครับผม โอเค ตอนนี้คุณหมดประโยชน์แล้วครับ บ๊ายบาย ยูฮู เยเฮล ฮัลโหล
เหรอ
ตอนนี้คุณหมดประโยชน์แล้วครับ
อ๋อจะจะอ๋อนี่ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คุณหมดประโยชน์แล้ว
ครับ กูกลับครับ ตอนมานี่เชิญยังตอนมานี่เชิญยังดีนะพอกลับ
<laughs>
พอกลับนี่อือหือ
โอเค ตอนนี้เราทำประตูแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เสร็จกัน ก็เสร็จกันไปครับกับสวนฟักทองนะครับ ส่วนใครอยากทำแบบนี้ครับ ผมไม่หวงนะครับ นะ นะ ไม่หวงนะครับ ใครจะเอาไอเดียนี้ไปใช้นะครับ สร้างบ้านกลางน้ำแล้วไม่ต้องตักน้ำนะครับนะ ที่จริงมีไอเดียนี้ตั้งนานแล้วนะครับ ก็ ฝากช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องของคุณบิ๊กไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เอ่อส่วน
ครับบิ๊กโกสนะฮะ
เอ่อ ใช่ครับ ส่วน ถ้าใครเล่นอยู่เซิร์ฟนี้เนี่ย ก็ขอร้องนะครับ อย่ามาเกรียนผมเลยครับ อย่ามากวน อย่ามาเกรียนผมเลยครับ นะ ให้ผมเล่นสงบสงบของผมเถอะ ผมก็แจกฟักทองอยู่วันยันค่ำนั่นแหละนะ ไม่ต้องมาขโมยผมหรอกนะครับผม เพราะผมก็ทำ ทำความดีเพื่อสังคมนะครับ
นะฮะ
<laughs> นะครับส่วนคุณบิ๊กโกดก็
แล้วอยากจะฝากข้อคิดอะไรไหมฮะ
ส่วนคนคุณบิ๊กโกดก็ เอ่อ ทำความดีเพื่อสังคมเหมือนกันครับ ช่วยเก็บกวาดพวกหินพวกทรายครับไปปล่อยแถว เอ่อ ที่ผมแจกอะไรครับ นะ นะ ใครโชคดีก็อาจจะเจอผมนะครับ
ครับ
หรือไม่ก็โชคร้ายก็ได้นะฮะ ไม่เป็นไรนะ
ครับ
แต่ถ้าผมเจอพวกคุณที่ดูผมอยู่ตอนนี้แล้วก็ ผมว่าผมโชคร้ายแน่เลยว่ะ ถ้าอย่ามาเยี่ยมผมเลยผมขอร้องนะครับผม อย่ามาเยี่ยมผมเลยนะ ผมไม่อยากให้ใครมาเยี่ยมหรอกนะ
ครับ
โดน โดนมาเยี่ยมแค่คนเดียวผมก็ไม่ไหวแล้วนะครับผม ส่วนคุณบิ๊กมีอะไรจะฝากไว้ไหมครับ
อะไรนะครับ
คุณบิ๊กมีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็อยากจะอ่าฝากข้อข้อคิดไว้นะสำหรับเกมนี้ก็ มากด subscribe ที่ Big Ghost ได้เลยนะฮะนะฮะ
เฮ้ยนี่มันข้อคิดเหรอวะ
วันนี้ วันนี้เป็นข้อคิดที่ดีแล้ว อ่าโอเคครับข้อคิดนะแล้วก็เกมนี้เป็นเกมจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นเกมไม่ใช่เกมติงตองไม่ใช่เกมเด็กนะฮะเป็นเกมที่ไว้ใช้ความ
ใช่ครับใช่ครับ เออเมื่อก่อนพวกเราพวกเมื่อก่อนพวกเราก็คิดว่าเกมนี้มันเกมเด็กเล่นครับปัญญาอ่อนนะฮะ
สร้างสรรค์นะฮะ
สรุปพวกกูติดเองนะครับ
ใช่ครับ ก็เป็นเกมที่สนุกอะเล่นเล่นเพลินนะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ หมดยังครับ เออคุณบิ๊กครับ
ครับ
หมดยัง
อะไรนะครับ
หมดยังครับ พูดหมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้วก็จบคลิป